โอเคมาฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมโดนัทคุงนี่มาอยู่กับรายการ Mini Gamer นะในเกมที่คุณกำลังรับชมนั่นก็คือ Minecraft นะในโหมด Creative of the World ไม่ใช่ โอเคมา เราจะมาทำ เครื่อง ปั๊มไก่ไม่ใช่เครื่องฟาร์มไก่อัตโนมัติ พร้อมกับ ปั๊มไข่อัตโนมัตินะ โอเค มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคที่ทั้งหมดเราเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะโอเคมาไม่มีเอ้ยมี stone brick โอเคมา กระสลับ โอเคมาอุปกรณ์อันนี้เป็นบล็อกที่ผมเตรียมไว้เฉยๆโอเคมาเราทำไงเหรอครับถึงจะได้ไข่ออกมานะโอเคมา เพียงแค่โยกสวิตช์ตามที่ผมไอ้นี่ทำนะ take cook ก็คือแบบยังไง แบบ ให้ไออะไรปล่อยไข่ให้มันไก่มันโตเองอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วค่อยปิ้ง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 นะ ส่วน take egg ไอ take egg นี่ก็คือแบบยังไง สมมุตินะว่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยเดี๋ยวขอก๊อปนะ ก๊อปนะก๊อปนะโอเค สมมุตินะว่า ว่า อันนี้อะไร take cook โอเคมาถ้าผมโยน มันก็จะโยนออกมา ถ้าไข่มันมาพร้อมกันมันก็จะเพิ่มตามจำนวนที่มันแยกออกมานะเพราะว่าเป็นเพราะตัว chest ตัวนี้นะมันจะอันนี้ให้ไง นี่มันคือตัวกลางของมันนะส่วน take ไอ้นี่ take egg นี้มันจะเป็นยังไงเหรอครับเดี๋ยวผมโยนให้ดู โยน เอาโยน โอเคมันก็จะไม่ยิงนะมันก็จะ ใส่ไข่ออกมาแทนนะครับ หมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดละโอเคเนี่ยแค่นี้ครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะมีแค่นี้นะ ของที่เราต้องมีนะก็มี บล็อกอะไรก็ได้นะผมชอบใช้ stone brick นะกระจก เอา lava bucket มา ลาวาเอา hopper มา hopper นี่ขาดไม่ได้ dispenser comparator repeater redstone จริงๆมันมีอีกนะมันต้องใส่ chest อะไรประมาณนี้นะโอเคมา วิธีการทำนะขอปิดเสียงเกม <laughs> รำคาญ ฟึบ แล้วก็ฟึบ มันรำคาญไม่ใช่โอเควิธีง่ายๆนะส่วนเราก็ต้อง วาง dispenser ตรงนี้จริงๆจริงๆจริงๆจะเอา chest มาก็ได้นะเดี๋ยวผมเอา chest แป๊บหนึ่ง เอา chest แป๊บหนึ่งนะโอเคเอา chest วางไว้ตรงนี้แล้วก็เอา slab stone มา slab slab โอเค slab มาแล้วโอเคแล้วก็ทำอย่างนี้ มันก็จะได้อย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้นะ แล้วก็จะได้อย่างนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวไอ้นี่มันหีบอะไรเนี่ย chest อะไรเนี่ย temple chest ไม่เอาเดี๋ยวเครื่องรวนไม่ใช่หรอก ผมไม่เอาพวกไอ้พวก chest อะไรอย่างนั้น ไอ้พวก chest แปลกๆนี่เดี๋ยวเครื่องมันรวนไม่ใช่โอเคกระจกก็ ยังไม่ไร้ประโยชน์นะเราวางอย่างนี้กัน วางนี้ป่ะแล้วก็ ฟึบฟึบ โหแหลกแหลกแหลก ฟึบ ไม่ใช่ฟึบฟึบ มันก็จะได้มาอย่างนี้นะ แล้วก็วางนี้เอา dispenser มาวางตรง เมาส์ลื่นเอาวางนี้ วางนี้เอาที่สบายใจ เอ้ยถูกแล้วโอเค dispenser มาวางอย่างนี้นะมาแล้วก็จะได้รูปร่างอย่างนี้นะครับโอเคมา ฟึบฟึบฟึบ ฟึบมา โอเคโอเค วางอย่างนี้นะ วางอย่างนี้ อย่างนี้ ใครถนัดข้างขวาแล้วใครถนัดข้างไหนก็แล้วแต่คุณนะผมก็ ทำอีกข้างหนึ่งนะเป็นข้างขวา ของขวาไอ้ด้านมือผมนะเป็นด้านซ้ายของเครื่องนะ ตรงนี้ไปข้างหน้านะผมจะ ทำครั้งนี้ให้มันเหมือนแล้วกัน ทำให้มันเหมือน ไม่ต้องไปปรับมันนะ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะก็ บางคนก็ทุบงี้ก็ได้ให้มันเป็นอย่างเงี้ยก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคใครดูไม่ทันก็กอกลับได้นะ ส่วนตรงนี้ก็ hopper โอเค แล้วก็วาง lava bucket โอเคลาวาก็หมดประโยชน์ละ แล้วก็ เอา chest มา chest ฟึบ แล้วก็ฟึบ แล้วก็ อย่าวางตรงๆอย่างนี้นะ ลืมไปสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะก็วางไงแล้วก็กด shift นะวางกด shift วางกด shift กด shift วางนะ โอเค ส่วนคนที่เล่นMinecraft Pocket Edition นะก็มันจะมีปุ่มย่อแล้วก็เอาย่องเข้าไปแล้วก็วางเงี้ยแค่นี้กันละ ผมแนะนำนะอย่าวางอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวเครื่องไม่ทำงานให้วางอย่างงี้นะให้ตูด hopper มันหันไปด้านหา chest นะครับให้มันเป็นรูปลักษณะอย่างงี้นะโอเค แล้วพอเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ก็ แล้วก็ วางเครื่องได้เลยนะครับ ไม่เดี๋ยวเครื่องรวนไม่ใช่อะไรอันนี้มันเป็นตัวกลางเฉยๆนะ โอเควางอย่างนี้ กระจกมาหน่อยกระจกจะไม่ไร้ประโยชน์แค่นี้หรอก วางอย่างนี้วางไปวางไป ต้องวางทุกมุมนะเดี๋ยวไก่มันทะลักออกมา โอเค แค่นี้พอนะครับเดี๋ยววางสูงกว่านี้เดี๋ยวให้อาหารไก่ไม่ได้นะ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะโอเคเคลียร์ของ เราจะทำการทดสอบในการให้อาหาร คุณไก่ของเรานะครับ เอามา2ตัว ให้ได้ไหม ได้ครับได้โอเคไก่มาฟิวชั่นอีกเอ้ยออกไปอย่ามาฟิวชั่น <laughs> รวมร่างกันเฉยเลยโอเคมา เลเวลมันก็จะ มาหาเราเองนะครับโอเค เดี๋ยวเลเวลมันก็จะมาหาเราเองนะโอเคไม่เป็นไรมา ส่วนตรงนี้โอเคผมก็จะ ทำการวางตรงนี้เลยนะครับวางปิดไปเลยนะครับโอเค ให้มันสวยงามนะเอาหิมะวางด้วยโอเคเดี๋ยวมันไม่สวยรูปลักษณ์ของมันโอเค มาวางอย่างงี้มันก็ได้ลักษณะอย่างงี้นะเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยนะโอเคมาแล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยนะปิดตรงนี้ไปปิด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 โอเค ปิดตรงนี้ด้วยปิดตรงนี้ด้วยปิดตรงนี้ด้วย ตรงนู้นจริงๆผมไม่ได้ปิดด้วยเนี่ย โอเคปิดปิดปิดไป วาง ให้หมดวางโอเค ลืมไป เอา อ้อยแหลกรีเวอร์มาด้วยถ้าเสียงกระตุกขออภัยนะรีเวอร์ ใช่ป่าวะใช่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมว่ามีผิดอะไรสักอย่าง นั่นไงผมว่าละ <laughs> ผมว่าแล้วนะครับ คือผมทำสูงเกินไปนะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวขอเคลียร์อะไรหน่อย ผมทำสูงเกินไปนะไม่ใช่อะไร ผมบอกเลยถ้าทำสูงเกินไปนี่มันจะไม่ไอ้นี่นะถ้า ทำสูงเกินไปมันเครื่องมันจะไม่ไอ้นี่นะคือไอ้ระบบ ไอ้นี่แยกระบบแยกมันก็จะไม่ทำงานนะถ้าทำสูงเกินไปผมลืม ไม่เป็นไร โอเคอ่ะรีเวอร์โอเค อันนี้ผมทำสูงเกินไปไง เนี่ยเห็นป่ะ hopper มันหันลงอย่างเงี้ย ผมก็ทำสูงเกินนะ คือคนเราก็มีผิดพลาดกันบ้างนะโอเควางเช็ดอย่างเงี้ย เดี๋ยวทุบอันนี้ก่อน ร้อยสิครับ วางงี้ วางงี้แล้วก็วางสลับงี้โอเค จริงๆไม่ต้องวางก็ได้นะคือผมวางให้มันในการให้อาหารไก่มันจะได้ไอ้นี่ไง โอเคมา hopper มันก็จะไปโผล่นะโอเคส่วน ตรงนี้ hopper ฟึบ โอเค ฟึบ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ โอเคเอาหิมะหน่อย มันจะได้สวยๆ <laughs> ไบโอมใหญ่กันเลยทีเดียวนะโอเค มาปิดตรงนี้ไว้โอเคปิดไว้ปิดไว้โอเคปิด เมาส์ลื่นนะ โอเคปิด แล้วก็ปิดด้านหลังด้วยนะโอเค ฟึบโอเค โอเค ยังไม่เสร็จ เหลือตรงนี้นะครับโอเค ให้มันให้ ถ้าเกิดคุณไม่รู้นะว่าเอ้ยเราจะวางตรงไหนวางตรงไหนก็ได้เหรอวางตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ มันไม่ใช่นะคือ ผมจะบอกว่าหลักการทำงานของ hopper นะถ้ามันมีไฟมันจะหยุดยั้งการทำงานของมันนะ ย้ำ ถ้าเกิด hopper มันมีไฟมันจะหยุดยั้งการทำงานของมัน นะ อย่างแบบเนี้ย เนี่ยทุบไปให้มัน hopper มันหันลงอย่างนี้ hopper หันลงเดี๋ยวอ๋อ ให้หันลงอย่างนี้ พอเห็น hopper แล้วเราก็วางบล็อกแล้วก็ วางลีเวอร์ แค่นี้ ก็ได้ละ เสร็จละ เครื่องปั๊มไก่อัตโนมัติ แต่ยังไม่เสร็จง่ายๆเพราะ ลืมเสกไก่นะ จริงๆจริงๆเราโยนไข่เข้าไปก็ได้นะ โยนไข่ให้มันรอไก่ให้มันโตอย่างเงี้ย โอเค เราจะมาทดสอบเครื่องกันนะว่ามันเป็นไปตามอย่างที่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อน จริงๆจริงๆเคลียร์แบบไหนก็ได้นะ เดี๋ยว เอาไงก็ได้เอาโอเคมา จะทดสอบเครื่องกันนะโอเคมา อุ้ยแยกกันเฉยเลย โอเคมาเอาวางอย่างงี้ ยิงนะครับ จริงถ้าผม โยกรีเวอร์ตรงนี้ โยกรีเวอร์ตรงนี้โอเค มันก็จะไม่ยิงนะ แต่จริงๆแล้ว คือเดี๋ยวแป๊บนึงรอเครื่องนี้ก่อนแต่จริงๆแล้ว ผมก็ มาจากไหนโอเคจริงๆแล้วมันไอ้นี่ ยังไง มัน จริงๆอ่ะคือไข่ไก่อ่ะมันจะออกมาแค่ฟองสองฟอง ตัวหนึ่งอ่ะมันออกฟองหนึ่งอ่ะ ตัวหนึ่งมันออกฟองหนึ่งคือถ้า มันคือไก่มันน้อยอ่ะแล้วก็มันโยนอ่ะไก่เอาไข่ละ อ่ะมันก็จะ เก็บ พอเก็บแล้วเอาแล้วพอเราเปิดการทำงานของเครื่องปั๊มมันเอามันออกฟองหนึ่ง อ่ะมันก็จะโยนแค่นั้น คือจริงๆมันไม่ใช่แบบการโยนทีเดียวรวดไปเลยอะคือแบบ มันยังไงแบบมันจะ ออกไข่มันแบบหนึ่งตัวต่อหนึ่งไอหนึ่งฟองเงี้ยไข่มันออกไก่ไอไก่ออกไข่มัว <laughs> โอเคมาตามนี้นะเสร็จละ เครื่อง ฟาร์มไก่อัตโนมัตินะครับ ฟาร์มไก่อัตโนมัติ ง่ายๆชิวๆไม่ก๊อปจากใครใดๆทั้งสิ้นไม่ได้ก๊อปจากพี่แท็กไม่ได้ก๊อปจากพี่เต้ ไม่มีก๊อปเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ไม่มีก๊อปเลยครับนะ เดี๋ยวขอเอาไข่ออกนี่ก่อน อ้าวอย่างนี้ได้แล้วนะโอเค แค่นี้นะ ได้แล้ว เครื่องฟาร์มไก่อัตโนมัติบอกไปกี่รอบโอเคมาแค่นี้นะ ที่เหลือก็รอไก่โตนะเดี๋ยวผมโยกขึ้นหรือโยกลงเนี่ยรอไก่ออกไข่เนี่ยแค่นี้ไก่ออกไข่ เนี่ยแล้วมันพอมันออกไข่แล้วมันก็จะเครื่องมันก็จะยิงไข่ออกมาแล้วไก่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ ผมไม่ได้เสกตัวล่างไงมันเลยแบบตัวเล็กมันเลยออกมาอย่างเงี้ยพอมันโตมาแล้วมันก็จะโดนเผากลายเป็นโกโก้ครันไม่ใช่กลายเป็นไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผานะ <laughs> มันจะโดนไม้เสียบเอ้ย <laughs> ใครเคยฟังก็ จำสมัยเด็กนู่นเลยนะผมก็ฟังมาโอ้จนเบื่อแล้วนะ อย่างเช่นกีฬาสีอย่างเงี้ยเฮ้ยผมก็ฟังมาเบื่อเคยมานอกเรื่องละมาแล้วก็ได้ไก่นะโอเคพอไก่มันโตแล้วมันก็จะถูกเผานะมันแล้วไก่มันก็จะ ไหลมาตรง hopper ตรงนี้นะ ให้เราเช็คสภาพไว้เลยนะว่าตูด hopper นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะโอเคถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้มันก็ผิดแล้วล่ะครับ โอเคไก่ถูกเผาแล้วมันไก่มันก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ โอเคแค่นี้นะครับเครื่องปั๊มไก่อัตโนมัติผ่านไปกี่นาทีผ่านไป13นาทีโอเคสำหรับ part นี้สำหรับการสอนครั้งนี้นะผมไปแล้วครับใครที่ดูแล้วนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กด Share กันด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับผมเย้ โอเคสำหรับคนที่ดูแล้วนะครับอย่าลืมกด Like แล้วก็ Subscribe พร้อมแชร์อีกด้วยนะครับ และสำหรับคนที่อยากเพิ่มผมใน Garena เพื่อตอบคำถามหรือถามคำถามของผมสามารถ ค้นหาได้เลยนะครับ